โบ๊ท เอ็งไปบุกบ้านเสร็จแล้วเอ็งระวังตายนะ วันนี้เราจะดูกันนะครับว่าโบ๊ทตายแล้ว โบ๊ท โบ๊ทอยู่ไหน โอเค โบ๊ท เอ็งรู้ไหมนะว่าฉันถ่ายคลิปอยู่อะ ใช้มือถือฉันอะ ทุกคน ผมตายอีกแล้ว ไปหลบหน่อย ฉันมาแล้ว ย่า ขอเข้าไปหน่อย อย่าเพิ่งปิด ของบ้านฉัน มันน่ากลัวมาก มันใช้พลังใส่ฉันน่ะ โบ๊ท ขอเข้าไปหลบด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย อุ๊ย เปล่า ก็แค่อยากโดนเลเซอร์ตี ยังเลย ฉันยังสร้างประตูยังไม่ได้เลย 200 พอดี ฉันยังจะเดินไปบ้านเอง
แล้วปิดไปทำไม
ฮะ อ้าว ฉันไม่ได้ปิดนะ มันปิดเองอะ
เดี๋ยวเองก็ใช้แบบเดิมสิ
แบบเดิมไง
แบบเดิมอะ
อ๋อ 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 นี่เหรอ ใช่ไหม
น่าจะใช่
เออ หลุด เออ หลุดไปด้วยกันเลย ทุกคน
ก่อนไหม
เมื่อกี้ผมหลุดไปด้วยกันเลย
พอก่อนเปล่า
โอเคทุกคน ผมพอละ บาย